เป็นบ้านนวัตกรรม เป็นบ้านพลังงานสะอาด เป็นบ้านเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ย ครับสวัสดีครับก็ผมห่างหายไป หลายอาทิตย์ ก็จะมาเล่าความคืบหน้าของบ้านที่หัวหินให้ฟังต่อครับ เ, เมื่อวันศุกร์ที่แล้วผมมี รายการต้องไปทำธุรกรรมที่ที่ดินที่หัวหินซึ่ง เป็น ที่ดิน ที่เราแบ่งแยกไว้แล้วทั้งหมดหกแปลง อตอนนี้โฉนดออกเรียบร้อยครับออกเรียบร้อยแล้วทั้งหกแปลงซึ่งเราก็จะเริ่มรันในเรื่องของบ้านที่หัวหินอย่างเป็นระบบเพราะว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบบก่อสร้างเรื่องของแบบที่ดีไซน์ไม่ว่าจะเป็นงานภายในภายนอกแล้วก็เรื่องของสวนตัวของอาคารที่จะเป็นอาคารสำหรับปลูกผักปลอดสาร ตอนนี้เราค่อนข้างชัดเจนแล้วก็เรียบร้อยแล้ว ซึ่ง เราใช้เวลาอีกประมาณสัก ไม่น่าจะเกินหนึ่งเดือนครับเราก็จะเริ่มในการที่จะโปรโมทแล้วก็เริ่มที่จะ ขึ้น ป้ายแล้วก็พัฒนาต่อจาก ที่เงียบหายไป สิ่งที่เราเงียบหายไปเนี่ยมันไม่ใช่ว่างานเรายังไม่เดินครับในส่วนของหน้างานเนี่ยเราเดินไปค่อนข้างที่จะเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับที่ในเรื่องของการขุดสระซึ่งตอนนี้ก็ถือว่า เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ละแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราให้ความสำคัญก็คือแนวของเขตแดนที่เราต้อง ทำ ในเรื่องของรั้วเพื่อที่จะให้ได้ตามโฉนดที่เราแบ่งแยกไว้ในส่วนของการเปิดขายเป็นทางการเนี่ย เราตั้งเป้าว่าน่าจะเป็นประมาณสิ้นปี คือประมาณเดือนพฤศจิกาหรือว่าต้นธันวาซึ่งเราจะเปิดตัวโครงการอย่างเป็นทางการแล้วก็ เพื่อที่จะให้ดูว่าเนื้องานที่เราเตรียมไว้มีอะไรบ้างณวันนั้นครับแล้วก็ตอนนี้สิ่งที่เราจะเพิ่มขึ้นมาก็คือตัวของ พื้นที่ที่เป็นพื้นที่สวนพื้นที่ที่เราจะปลูกเรื่องของต้นไม้ เราก็มีการกำหนดโซนว่าโซนไหนที่เราเป็นไม้ผลกินได้โซนไหนที่เป็นโซนไม้ป่าหรือว่าไม้ตกแต่งโซนไหนที่เป็นโซนไม้ดอกแล้วก็โซนไหนที่เป็นโซนพืชล้มลุกหมายถึงว่าเป็นพวก พืชที่สามารถรับประทานเองได้ไม่ว่าผักพืชผักสวนครัวอะไรพวกนี้ครับ แล้วแม้กระทั่งในการที่จะปล่อยปลาลงตรงสระ ที่เราขุดไว้เพราะว่าตอนนี้หลังจากที่เริ่มมีฝนตกมาบ้างแล้วเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่า น้ำก็เริ่มมีละเพื่อที่จะ ลันในเรื่องของต้นไม้ให้ สมบูรณ์แล้วก็ดูสวยงาม ตาตามไอตัว landscape หรือว่าตามตำแหน่งที่เราจะปลูกต้นไม้ไว้ครับก็ ลองติดตามกันครับว่า ประมาณเดือนปลายเดือนพฤศจิกาเนี่ยผมก็จะเริ่มในการยิง ad แล้วก็ ทำการโฆษณา ของตัวของอาคารแล้วก็ควบคู่ไปกับ การก่อสร้างที่เรา กำหนดการไว้ ติดตามกันว่างานเราจะออกมาแบบไหนอะไรยังไงครับแล้วก็เรื่องของราคาที่ตกผลึกแล้วเรื่องของเอ่อ ค่าใช้จ่ายในการที่จะ ซื้อบ้าน พร้อมที่ดินในหนึ่งไร่เนี่ยต่อแปลงเนี่ยราคาเท่าไหร่อันนี้เราจะเปิดตัวช่วงประมาณพฤศจิกาครับก็สำหรับวันนี้ผมมาอัปเดต บ้านที่หัวหินให้ฟังแค่นี้ครับแล้วก็เดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าบ้างผมก็จะมาคุยให้ฟังเรื่อยๆเพื่อที่จะตามกันว่าโครงการที่ผมที่ใครสนใจในแนวความคิดของผมที่ มีแนวความคิดว่าบ้านที่ผม ตั้งใจที่จะทำเนี่ยในพื้นที่หนึ่งไร่เนี่ยคือเป็นบ้านนวัตกรรมเป็นบ้านพลังงานสะอาดเป็นบ้านเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ย แนวความคิดของผมเนี่ยถ้าเกิดใครชอบแล้วก็จะได้มาดูกันว่า ความเป็นไปได้หรือว่า อยากได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของนี้ยังไงบ้างเพราะว่าผมมีแค่หกแปลงแค่นั้นเองครับครับก็สำหรับวันนี้ลาแค่นี้ครับ สวัสดีครับ